สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ใครที่เขากำลังให้ความสนใจในตัวคุณอยู่นะคะ ก็เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยพลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามา รับชมนะคะ หรือว่ารับฟังคลิปนี้นะ มนต้องบอกก่อนว่า เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ถ้าส่วนไหนที่รู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ ก็ไม่ต้องรับเอาไปจากคลิปนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นอย่าให้รับชมหรือว่ารับไปแต่พลังงานดีๆนะจ๊ะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ Seven of Earth นะคะ ห้าถ้วย Transformation นะคะ มีพลังงาน The World มีพลังงาน Two of Water นะคะ สองถ้วย เพราะว่าเป็นสเต็ปของโอกาสทางความรัก ที่มันคิดว่าคุณมีโอกาสทางความรักเข้ามาแน่นอนอะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณน่าจะมีโอกาสมีทางเลือกที่จะปรากฏขึ้นนะคะ ในช่วงสเต็ป ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มันมีทิศทางของการที่จะได้ celebrate ได้เฉลิมฉลองนะคะ แบบว่ากับสิ่งที่เราพยายามหรือสิ่งที่เราเอ่อตั้งใจมาก่อนหน้านี้ อยู่ในทิศทางที่น่าจะได้มีแนวทางของการ learning อ่า การเรียนรู้กับสถานการณ์ เรียนรู้กับปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น มันว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบที่คุณรู้สึกว่าเออมันมีความปุบปับ มีความฉับพลันหรือบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิด หรืออะไรที่คุณตั้งแผนไว้มันเกิดขึ้นละค่อนข้างเร็วจนเซอร์ไพรส์ความรู้สึก อยู่ในทิศทางที่มีพลังงานของการ commitment นะคะ อยู่ในพลังงานของ partner นะคะ มนคิดว่าตรงนี้น่าจะมีโอกาสที่ได้เจอกับ สัญญาณทางความรัก โอกาสทางความรักที่จะ เข้ามาทักทายคุณด้วยนะคะ มันมีการตระหนักได้กับอะไรหลายอย่าง รวมถึงพลังงานการ celebrate ที่จะเกิดขึ้น อืม กับคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ทิศทางตรงนี้นะคะ รู้สึกเหมือนชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ ราศีธนูอาจจะรู้สึกเสียดาย เสียใจกับเรื่องบางเรื่องหรือบางสถานการณ์อยู่ก็ได้ คือมันยังไม่ได้แบบอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยปล่อยวางได้ขนาดนั้น ก็อยากจะบอกว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะคะ คุณก็ทำได้ดีที่สุดในณช่วงเวลานั้น แล้วก็ นำมาเป็นบทเรียน นำมา เป็นพลังงานที่ดีให้กับ ตัวตนของเราเนาะ พลังงานประมาณนี้เลย อยู่ในทิศทางที่เรารู้สึกว่าถ้าคุณพยายาม กับอะไรในช่วงเวลานี้มีโอกาสที่จะ success ได้ มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ แบบว่าสมหวังในแบบที่ มุ่งหวังและตั้งใจได้นะคะ ทิศทางตรงนี้เป็นการเรียนรู้ เป็นการที่ ถ้าใส่ความพยายามตั้งเป้าหมายในกับทุกๆด้าน มีพลังงานความสำเร็จที่จะรอคอยคุณอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่ามีแนวโน้มที่จะมีโอกาสทางความรักเข้ามา เข้ามาทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า เออมี passion แล้วก็มีโอกาสในการที่จะ ต่อยอดนะคะ ไปในทิศทางข้างหน้าเป็นโอกาสที่เราเห็นถึงแนวทางในการเดินต่อด้วยนะจ๊ะ มีตัวเลือกแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพลังงานในช่วงเวลา ต่อจากนี้เนาะจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ เดี๋ยวลองไปพิจารณานะคะ ดูว่าสถานการณ์อะไรเนาะที่ จะทำให้คุณรู้สึก เซอร์ไพรส์ที่มันขึ้นมาเป็นพลังงานตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย อะไรที่จะช่วยให้คุณแบบเซอร์ไพรส์ทางความรู้สึก นะคะ ขอใช้เป็น Cat Meme Tarot นะ เรื่องเซอร์ไพรส์ชาวธาตุไฟ เรื่องความรักความสัมพันธ์ The World มาอีกแล้ว ฉะนั้นเรามองว่าเป็นพลังงานที่ดีแน่เลย มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่แบบมีความแฟร์แล้วก็เป็นโอกาสทางความรักที่จะเข้ามาจริงๆนะจ๊ะ โอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะปรากฏขึ้นนะคะ เพราะว่ามันคือทิศทางที่จะพาคุณไปสู่ปลายทางไปสู่เป้าหมายที่ดีต่อใจ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไขว่คว้าไว้ สเต็ปของการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง เรื่องของความแฟร์ เรื่องของความยุติธรรม มีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของทิศทางแนวทางที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เนาะ มนคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังอยากจะ manifest ให้มัน success ให้มันสำเร็จ มันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้ มันมีเกณฑ์ที่จะ success ได้นะคะ ในแบบที่คุณตั้งใจ คุณจะมีในเรื่องของความแฟร์ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่มัน fair game อะไรเงี้ย มนคิดว่าคุณก็จะได้เจอได้เจอด้วยนะคะ เออ มีทิศทางในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะที่ดี ปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนอะไรแล้วมันแบบมีสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอน ถ้าคุณมีการปรับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงานที่อยู่อาศัย เอ่อ เปลี่ยนแผนก เปลี่ยนงาน เปลี่ยนรูปแบบอะไรใดๆที่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ มันคิดว่าเป็นแนวโน้มหรือว่าเป็นแนวทางที่จะทำให้คุณได้เจอกับเส้นทางที่ดีต่อใจนะคะ เป็นเวนั้นเลยจ้า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกเนาะ เพิ่มเติมกันนะ แต่ก่อนอื่นมันต้องบอกว่าเออ มัน มันน่าจะเป็นทิศทางที่ดีแล้วล่ะ มาในเวที่แฮปปี้ มาในเวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันคือพลังงานความสุข พลังงานของแรงดึงดูดที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันมีโอกาสที่ให้คุณได้เข้ามาประเมินตัดสินใจ มีแนวโน้มที่ดีในชีวิตแน่นอน อ่า โอเค มาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูแนวโน้มแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ แนวโน้มของคุณในสถานการณ์ที่มันจะเซอร์ไพรส์โอกาสทางความรักหรืออะไรต่างๆเนาะ จะเป็นไปในเวไหนทิศทางไหนบ้างจ๊ะ Page of Swords นะคะ Queen of Swords โอ้ ไพ่ดาบมาเยอะเหมือนกัน คือเรื่องของการตัดสินใจแหละ ที่มันจะต้องชัดเจนในช่วงเวลานี้ เพื่อที่คุณจะได้รับรู้ว่า อ้าวแล้วคุณจะเดินต่อไปในทิศทางไหน แนวทางไหนที่มันจะตอบโจทย์พลังงานความรู้สึก ของคุณได้มากที่สุดเนาะ มันคือว่า มันมีคำตอบ มันมีสเต็ป ที่ให้คุณได้แบบว่าจัดการหรือให้คุณได้คิดกับสิ่งต่างๆอยู่แล้วนะคะ ก็ ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะ อยากให้แบบ ได้พบเจอกับเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่ มันแฮปปี้แล้วก็ ดีต่อใจนะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณจะต้องมีการวิเคราะห์เกิดขึ้น เออ แล้วก็จะต้องมีการประเมิน มีการตัดสินใจให้มัน เด็ดขาดชัดเจน มันถึงจะเป็น แนวทางที่จะจัดการหรือแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนนะคะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมาย สิ่งที่คุณพยายามมันมีโอกาสที่จะ success มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ค่ะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูลัคนาแล้วก็ราศีของคนที่อาจจะเข้ามาหาชาวธาตุไฟในช่วงเวลา ต่อจากนี้กันนะคะ มาดู มีชาวเมถุนนะคะ ชาวราศีตุล ราศีเมษ โอเค ประมาณนี้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ